ลาแคระสมาชิกใหม่ของ ดองกี้ฟาร์มวังม่วง ฟาร์มในเกา นี่ตัวเมีย กินเก่ง แล้วก็นี่ตัวผู้ นะสมาชิกใหม่มาถึงก็กินอย่างเดียวเลย ดูหน้าลาหน้าลา ไม่ใช่หน้าม้านะหน้าลา นี่ตัวเมียน่ารักมาก ตัวผู้ ขนาดนี้ก็โต โตเต็มวัยแล้ว นะ อ้าวพ่อบ้านบอกหน่อยสิถ้าใครอยากดูให้มาที่ไหน
ครับใครสนใจ อยากจะมาชมอ่าลานะครับ มาได้ครับที่วังม่วงครับ ฝั่งในเกาครับผม
โอเค จบรีวิวใช่ไหม